ไปกันที่จังหวัดตรังนะคะ ไปดูบรรยากาศในการต้อนรับนักกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทยที่มาเก็บตัวที่จังหวัดตรังค่ะ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะคะ และก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรัง ให้การต้อนรับทีมกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทย หลังเตรียมฝึกซ้อมศึกการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตตรัง สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย ได้จับมือกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตตรัง ได้เปิดบ้านต้อนรับทีมนักกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทย ชุดเตรียมทีมเก็บตัวฝึกซ้อม แข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ณ จังหวัดนครราชสีมา ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพกำหนดจัดการแข่งขันนะคะในระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 2569 โดยมีนายอำนวยกลิ่นอยู่ นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาและประธานอนุกรรมการกีฬาสมาคม นำทัพนักกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทย ประกอบด้วยนักกีฬา 20 คน ผู้ช่วยนักกีฬา 10 คน และทีมผู้ฝึกสอน 6 คน รวม 36 คน เดินทางเข้าสู่สถานที่เก็บตัว ในบรรยากาศต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งทุกภาคส่วนในจังหวัดตรังยืนยันความพร้อมในการสนับสนุน เพื่อให้ทีมกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทย คว้าชัยนำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในกีฬาอาเซียนพาราเกมส์และเป็นเวลากว่า 20 ปี ที่ประเทศไทยได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพอีกครั้งค่ะ
ที่ปรึกษาและประธานอนุกรรมการกีฬาสมาคมเขากล่าวนะครับว่าสาเหตุที่นักกีฬากรีฑาคนตาบอดที่จังหวัดตรังนั้นเนื่องจากว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยครับไม่มีปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 และมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการฝึกซ้อมอย่างมากมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษานะครับด้านนายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทางสมาคมได้ดูแลทีมนักกรีฑาไทย ได้เป็นอย่างดีเริ่มตั้งแต่การคัดตัวนักกรีฑาติดทีมชาติสิทธิประโยชน์ในการแข่งขันระหว่างการแข่งขันตั้งแต่การเก็บตัวฝึกซ้อมจนถึงการแข่งขันและมั่นใจว่าทีมกรีฑาคนตาบอดทีมชาติไทยจะสามารถคว้าเหรียญทองมาได้มากกว่า 10 เหรียญทองทางนี้เงินอัดฉีดสำหรับนักกรีฑาเหรียญทองนั้นจะได้เหรียญละ 200,000 บาทและขึ้นอยู่กับผู้ให้การสนับสนุนนักกรีฑาอีกด้วยโดยนักกรีฑาจะฝึกซ้อมเก็บตัวที่จังหวัดตรังตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงเดือนธันวาคมในปี 2568 ปีนี้ครับ